คนมาป้อนให้กับรถไฟฟ้าสายหลักที่เรียกว่า feeder ระบบขนส่งเสริมเนี่ยนะฮะเป็นหน้าที่ของกทมเช่นสร้างพวกโมโนเรลรถไฟฟ้ารางเดียวเป็นต้นครับนี่ครับก็จะไม่ซ้ำซ้อนกัน
ครับกราบขอบพระคุณครับ พอดีได้ ครบถ้วนนะครับผมคิดว่าโอ้ตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ 11:30 น.ท่านประธานกรรมาธิการคุณท่านเจือราชสีห์จะมีอะไร ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหน่อยไหมครับหลังจากที่ฟังมาทั้งหมดแล้ว คง อ๋อนะครับท่านจะขออนุญาตขอบคุณนะครับ ก็ แหมคุณวรัญชัยไปกี่เวทีมาแล้วยกมือวันนี้นะครับ จะขออนุญาตท่านรัฐมนตรีพอมีเวลานิดนึงไหมครับสักนิดนึงนะฮะเชิญครับ เห็นท่านยกมือนะครับขออนุญาตใช้สิทธิ์นะ
ฮัลโหล ผมชื่อนายวรัญชัยโชคชนะ ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ครับ
สมัครมา5 สมัยแล้ว ผมอยากจะเรียน ปรึกษาท่านถามท่านแล้วแต่จะตอบ ระบบรางจะสำเร็จได้ อยู่ที่นโยบายของรัฐบาลใช่หรือไม่ ขาดการติดต่อ ประสานงาน อันที่สองนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี ที่สำคัญคือตัวรัฐมนตรีคมนาคม และก็อยากจะเรียนว่าผู้ว่าการรถไฟทุกวันนี้และที่ผ่านมาน่ะ มีวิสัยทัศน์อย่างไร และได้ รับการเลือกมาโดยวิธีใด เคยมีการเลือกสมัครมาไหม นี่ล่ะจะนำไปสู่ระบบราง ได้สำเร็จหรือไม่ถ้าคนเหล่านี้นโยบายเหล่านี้ไม่มี พูดไปฝันไปก็ไม่มีทาง อันที่สองครับท่านครับ การที่มีระบบรางนั้น มันบ่งบอกถึงประเทศที่พัฒนานะครับ ประเทศในโลกนี้มีด้อยพัฒนากำลังพัฒนาและพัฒนาแล้ว มีแต่ประเทศที่พัฒนาแล้วนั่นแหละครับจึงจะมีระบบรางครับท่านครับ เรายังอยากจะเป็นประเทศด้อยพัฒนาอีกหรือท่านชัชชาติ หรือว่าเรายังจะเป็นประเทศกำลังพัฒนานั่นก็เป็นการบ่งบอกสำคัญท่านจะมาอ้างว่าการขาดทุนคนไม่นิยมมันคงไม่ได้ เราต้องมีความเป็นประเทศพัฒนาครับท่านครับได้หรือไม่ ประการ สุดท้ายนี่ผมก็อยากจะเรียน ปรึกษาถามท่านว่า โฮปเวลที่เป็นเสา สำคัญของประเทศไทยของ สิ่งมหัศจรรย์นี่ท่านชัชชาติคิดอย่างไรครับ เพราะบ้านผมอยู่รังสิตหน้าเซียรังสิตผมผ่านทุกวันด้วยความเจ็บปวด เดี๋ยวค่อยตอบ ตรงนี้ท่านจะแก้อย่างไรโฮปเวล และปรากฏว่ารถไฟฟ้าวิ่งจากบางซื่อไปทำแค่บางใหญ่แต่บ้านผมอยู่รังสิตผมไม่เมื่อไหร่จะได้ใช้ แล้วคนที่ไปอยู่บางนาล่ะคนที่ไปอยู่พระประแดงล่ะคนไปอยู่พุทธมณฑลล่ะ เมื่อไหร่เขาจะได้ใช้ครับนี่คือ ความไม่เท่าเทียมกัน สิ่งที่ผมอยากจะฝากว่าจะใช้ได้เมื่อใด แล้วก็ สุดท้ายนี้ครับ รถรางระบบไฟฟ้าน่ะ สมควรอย่างยิ่งนอกจากจะทำกรุงเทพให้มันครอบคลุมแล้วที่ท่านบอกว่าคนไม่นิยมนะเพราะมันยังไม่ครอบคลุมครับมันแค่หมอชิดไปแค่ปทุมวันและไปแค่สาทร ไปแค่ตรงเพลินจิตแค่ละแวกนั้นเอง ถ้ามันครอบคลุมเมื่อไหร่ทางเหนือไปถึงรังสิตทางใต้พระประแดงทางตะวันตกไปถึงพุทธมณฑลทางตะวันออกไปถึง สมุทรปราการมันก็ไปได้ทั่วครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียน สุดท้ายนี้ก่อนจะจบนี่รถราง ทั่วประเทศนอกจากครอบคลุมในกรุงเทพแล้วเนี่ยท่านก็ต้องให้ครอบคลุมทั้งต่างจังหวัดได้ด้วย กรุงเทพถึงทางเหนือเชียงใหม่เชียงราย ทางอีสานไปถึงอุบลบ้านผมทางใต้ไปถึงปาดังเบซาหาดใหญ่โกลกนี่ครับคือสิ่งที่ จะต้องทำให้ได้ครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในระยะเวลาที่เหลือนี่ ที่เหลืออายุของรัฐบาล30 ปีคิดว่าท่านจะดำเนินการอะไรได้บ้างครับท่านชัชชาติครับขอกราบขอบคุณสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก คุณวรัญชัยนะครับ รถรางในกรุงเทพมหานครจะครอบคลุมหมดเหรอต้องให้รอวรัญชัยเป็นผู้ว่ากทม ลงสมัครนะ ปีหน้าเนี่ยต้นปีหน้าเนี่ย <laughs> เชิญท่านรัฐมนตรี
ครับพี่บรรชัยฮะท่านสมัครแต่ผมไม่ได้สมัครนะฮะก็มีข่าวแต่ผมไม่ได้สมัครแข่งกับท่านก็ขอตอบอย่างนี้ฮะเรื่องความสำเร็จของระบบรางเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับใครไม่ได้ขึ้นกับรัฐมนตรีไม่ได้ขึ้นกับนายกขึ้นกับทุกคนร่วมกันนะแล้วผมว่ามันต้องเป็นวาระแห่งชาติเพราะว่าถามว่าทางท่านดร.สามารถท่านประธานเจก็ต้องช่วยกันนะเพราะว่าถ้ารัฐบาลอยู่3 ปีหมดรัฐบาลใหม่มาถ้าต่างคนต่างเปลี่ยนเงี้ยมันไม่จบฮะเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าทุกคนเห็นความสำคัญร่วมกันให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วเราช่วยสานต่อเหมือนที่ท่านนายกวิสิทธิ์เริ่มไว้เราก็มาเริ่มต่อเราทำต่อเราไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องการเมืองนะฮะก็คือต้องร่วมกันส่วนถามว่าผู้ว่าก็มีบทสรรหาอยู่ครับคิดว่าก็คงต้องมีเอาคนที่ดีเข้ามาเพราะถ้าหัวไม่ดีมันไม่มีทางจะทำได้ดีนะครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการสรรหาอยู่ ถามว่าประเทศพัฒนาแล้วเป็นระบบรางจริงแล้วเราไม่ได้สนใจมากนะเรื่องนี้คือเราไม่ทำเพื่อความโก้ ว่าทำรางแล้วเป็นประเทศพัฒนาเราทำเพราะว่าเราต้องการจริงๆฮะทุกคนก็เห็นอยู่ว่ามันทำแล้วมันลดต้นทุนได้ทำแล้วมันช่วยให้เราแข่งขันกับประเทศอื่นได้นั้นทำเพราะว่ามันจำเป็นมันเป็นเรื่องที่ดีแต่จะเป็นพัฒนาหรือพัฒนามันมีมิติอื่นอีกเยอะครับที่เราจะไปพัฒนาเราต้องคอร์รัปชันให้น้อยลง เราต้องมีการจัดการที่มั่นคงการเมืองต้องนิ่งความยุติธรรมต้องมีพวกนี้คือความพัฒนา ไอ้ระบบรางคงแค่เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่าผมคิดว่าเราทำเพราะว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นนะฮะส่วนรถไฟจะไปที่ไหนบ้างก็ถ้ารังสิตก็มีเนี่ยครับสายสีแดงไปแน่ซึ่งเราใช้โครงสร้างโฮปเวลส่วนหนึ่งเป็นโครงสร้างของสายสีแดงก็จะไม่รำคาญตาแล้วฮะก็จะทุบออกเราจะใช้ส่วนต่อหม้อด้านล่างนะบ้านพี่วันชัยก็คงมีรถไฟสีแดงไปถึงซึ่งจะต่อไปถึงรังสิตและอาจจะถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเลยนะครับแล้วก็ส่วนถ้าเกิดอยู่บางปูก็มีสายสีเขียวถ้าเกิดไปศาลายาก็มีสายสีแดงที่ต่อจากตลิ่งชันขึ้นไปนะครับมันก็จะมีครอบคลุมถ้าเป็นฝั่งพระประแดงฝั่งนู้นสมุทรสงครามอะไรก็จะเป็นสายสีแดงที่ต่อจากบางซื่อไปสมุทรสงครามก็จะมีครอบคลุมฮะ ก็ประมาณนี้มั้งครับ
ครับนี่นะเตรียมรวยได้เลยวรัญชัยมีที่ดินอยู่กี่ไร่
ครับ
รถไฟสายสีแดงจะไปแล้วนี่นะครับราศีจับแล้วตอนนี้นะเอานะครับ ท่านผู้เกียรติครับบังเอิญในห้องนี้นะครับมี ท่านผู้เกียรติท่านหนึ่งนะครับที่มานั่งฟังอยู่ด้วยหม่อมราชวงศ์นิติวัฒน์เกษมศรีนะครับก็อยากจะขอเชิญท่านมาพูดคุยอะไรสักนิดหนึ่งนะครับท่านอยากจะแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับเรียนเชิญนะ
เจอท่านที่
ก่อนที่ผมจะพูด ต่อไปเนี่ยก็ขอแนะนำตัวซะก่อนว่าผมชื่อหม่อมราชวงศ์นิติวัฒน์เกษมศรีนะ ผมรู้สึกขอบคุณคณะ สัมมนาที่มาในวันนี้เป็นอย่างยิ่งนะ ที่ให้โอกาสผมพูด คือ ผมได้ฟังท่านทั้งสี่ ได้ สาธยายทั้งหมดแล้วรู้สึกขอบคุณมากที่ให้ความรู้ต่างๆมากมายนะ ผมเองยินดีอย่างยิ่งเพราะทราบ อยู่ในใจ ว่าทุกคนที่มาเนี่ยต่างคนก็ต่าง มีจุดที่ปรารถนาทั้งนั้นมีจุดมุ่งหมาย ซึ่งรวมทั้งตัวผมด้วยผมก็มีจุด มุ่งหมายเหมือนกันนะแต่จุดมุ่งหมายของผมนั่นน่ะ มีอยู่อย่างเดียวครับ